ได้ปะ เห็นมาเยอะแล้ว <laughs> ขออนุญาตพูดนะ <laughs> ไม่มีไม่มีการจับจงจับจิ้นเลยทั้งสิ้นนะ
ความเรือ
หนูอะ
เลยเหรอ
ตรงเลยนะอืม
โอ้ใจร้ายว่ะ
ไม่แบบไม่จิ้นนะ
ว้าวว้าวว้าวพี่กายสั่งมะม่วงห้าถุงเนี่ยอุ้ยห้าโลเลยไม่ใช่แค่ห้าถุงนะจ๊ะพี่กายสั่งห้าโล
<laughs> ยายคนกินตายคนขายรอด
<laughs> อันเนี้ยเคยเล่นแล้ว มะม่วงถุงเดียวไม่เคยพอมาสั่งเร็วทุกคนลิงก์หน้าโปรไฟล์จิ้มมาเลยจ้าเนี่ยรอตอบอยู่พี่กายสั่งห้าโลนะคะ
กิน ยายกินหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน
อันเนี้ยเคยได้ยินอยู่
นี่นี่นี่อร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึงยืนรอ เออ
เออถ้าถ้าใครสโลแกนดีๆนะเดี๋ยวส่งมะม่วงอบแห้งให้ฟรีๆเลย
เฮ้ยเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยหนูอยากมาไลฟ์ทุกวันเลยที่มันแบบว่าคุยอะไรกันก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลหนึ่งอ่ะหนึ่งไม่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลสอง อ่าชวนคนนั้นคนนี้เข้ามาหน่อยค่ะชวนพี่นั้นพี่นี้เข้ามาหน่อยค่ะอะไรอย่างงี้อ่ะ ไลฟ์มันจะน่า น่าแบบสนุกมากขึ้น
ทุก คน เราจะบอกว่าเวลาเราไลฟ์สดอะพยายแบบขอร้องทุกคนนะแบบว่าอย่าไปดึงคนอื่นแบบว่า ไปชวนพี่ไปไปเอาคนนั้นคนนี้มาไลฟ์ด้วยนะคะบางทีอะเราไม่รู้ว่าคนคนนั้นที่เราอยากให้ไลฟ์ด้วยอะเขาว่างหรือเปล่าเขาอยากไลฟ์ไหมเขาสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปแบบบังคับแล้วเขาแล้วมาไลฟ์ได้ แต่ถ้าบุ๋มบิ๋มกับยายอย่างเงี้ยคือคือไลฟ์ได้ก็เพราะแบบว่างอะไรอย่างเงี้ยก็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 จะถามกันก่อนว่าวันนี้เราไลฟ์ไหมอะไรเงี้ยเออเงาเงาไม่ใช่ว่าเอะอะมาดึงมาดึงมามันไม่ใช่บางคนเขาแบบอาจจะอาบน้ำกินข้าวหรือเวลาส่วนตัวอยากให้ทุกคนรู้
เหงา เหงาเหงา
ที่นี่ไงคิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
ลำบากคนกิน
อันนี้นะ
อะไรวะ ลำบากคนกินคนขายติดคุกเอ้ยอันนี้มันนี่ไม่ค่อยเข้า
อันนี้ ไม่ค่อยเข้า
บอบอต้องโคบไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาลงติ๊กต็อก <laughs> ใดๆก็ไม่สู้ตำนานชิกกี้ตำบวบค่ะ
อร่อยปากลำบากตูดโอ้ยมะม่วงมันไม่ได้ลำบากตูดขนาดนั้นทุกคน
ยาย
มันแค่แบบถ่ายอ่อนๆนะอย่าไปเชื่อบุ๋มบิ๋มนะ
เคี้ยว ยาย เคี้ยวไม่ ยากส่วนมากติดคอ
เอออันนี้เกรด C แนะนำอันนี้พอดีคำแต่ถ้าใครอยากได้ชิ้นใหญ่ก็คือเกรด A เลยจ้าสองร้อยเก้าสิบห้าอันนี้ร้อย ร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งกินจะหมดถุงแล้วอ่ะ คนกินอ
ร้านนี้
ร่อยคนขายขาดทุน
ร้านนี้ขายขำไม่เน้นขายของ
เอ้ยชอบสโลแกนนี้พี่คนนี้ทักมาหาหนูเลยเดี๋ยวหนูส่งมะม่วงไปให้ชิมค่ะ ร้านนี้ขายขำไม่ขายอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าร้านนี้ไม่ขายของเน้นขายขำเหรอ
กลิ่นที่บูดคือสูตรของร้านสวัสดีจ้ะ
อันนี้ก็ชอบ กลิ่นที่บูดคือกลิ่นของร้าน อะไรวะ
กลืนทั้งน้ำตาแล้วเตรียมอำลาโลก
โอ๊ย โอ๊ยฉันคือมักแท้
เอาอีกเอาอีกเอาคักๆสรุปกินแล้วดีไหม เริ่มงงเริ่มงง ทุกคนที่ ประเทศไทยกี่โมงวันเนี่ย
พ
ไม่นอน
ี่กายเดี๋ยวหนูไปตอบนะคะ
ไม่นอนกันหรอก
เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ละ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะ
ควร
<laughs> ยาย
สั่งดีไหม
ยายมันมีคนบอกว่าควรสั่งดีไหมแล้วเนี่ย
สั่งสิทุกคนจะได้รู้ว่า เป็นเหมือนที่ที่เขาพูดมาเลย
บูลลี่แบรนด์บักม่วงเอ้ยเอื้อยฉันสู สามทุ่ม
คุณบีม
อร่อยถูก
แบตยายจะหมดแล้วอ่ะหกเปอร์เซ็นต์
หนูก็เหลือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ละ
เธอจะลง
สามทุ่ม
อะไรล่ะ
หนู ก็ได้หมดอะแต่หนูยังไม่อาบน้ำอุ้ยดอดหน่อยว่าจะมายายเอ้ย
ใครนะ
ผู้ สาวดอดหน่อยไม่ใช่ฟุก
มะม่วงไม่เหนียวแต่เคี้ยวไม่ได้
กินให้สุดแล้วหยุดที่
เซาเซา
คอ
ทุกคนเราจะไปจริงๆแล้วนะแบบมันจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้
สองชั่วโมงครับ
แต่ว่า เดี๋ยวเจอ กันใหม่พรุ่งนี้ถ้าใครจะสั่งมะม่วงอบแห้งก็คือ
<laughs> ยายยาย ก่อนก่อนไปก่อนไปก่อนไปโปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ
<laughs> เอออันนี้ได้อันนี้ได้ กินง่ายถ่ายสะดวก
กินง่ายถ่ายสะดวก
ต้องมะม่วง
ต้องมะม่วงอบแห้ง <laughs> ชิตพร
<laughs>
อ่ะอ่ะก่อนก่อนลาก่อนลาให้ยายยื้อขายของ
ค่ะ ก่อนลาเลยล่ะก่อนก่อนจะลงไลฟ์นะคะวันนี้รีบสั่งนะสองถุงขึ้นไปส่งฟรีค่ะถ้าใครสั่งถุงเดียวยังไม่คุ้มนะต้องสองถุงนี่เป็นภาคบังคับได้พี่น้อง หนูสิไปแล้วเพราะว่าอยู่นี่มันหาทุ่มแล้วจ้าสิพากันไปนอนแล้ว แบบโทรศัพท์ก็สิเบิดคือกัน เดี๋ยวมื้ออื่นมาเว้าเมาม้อยกันใหม่จ้า
อย่าว่า
กินหนึ่งชั่วโมงขี้หนึ่งวันเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ถ้าใครจะสั่งมะม่วงอย่าลืมนะคะลิงก์หน้าโปรไฟล์หนูเลยหน้า ไอ จี หนูจิ้มมาก็ add ไลน์มาสั่งได้เลย ไปสร้าง ไปสร้างวัสนิคนนี้เว้าดีดีดีจ้ะ
ยาย
เอ้า
ทีมหนู น่ะเหมือนนอนห้องละสองคนเลยอ่ะ
หรอ
กลัวอยู่เดี๋ยวไปถามเขาใหม่ก่อน
พอแล้วบ่เนี่ยกินมะม่วงที่เบิดทุงแล้วแหมผู้ใดมาญี่ปุ่นฝากหิวมาแน่จ้ะ หนูกินมะม่วงที่เบิดแล้ว
เออ
พี่กายถ้ามาญี่ปุ่นหนูฝากหิวมาได้ไหมคะ โอเคเดี๋ยวไปตอบลูกค้าในแชทแล้วนะคะบ๊ายบายฝันดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนฝันดีค่ะ
เออเจอกันใหม่พรุ่งนี้ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
มาตา มาตาชิตะปะวะ
ถูกต้องมาตาชิตะ
เห็นไหม
มาตาชิตะแปลว่าเจอกันพรุ่งนี้บายบาย
<laughs> มาตาเน โอยาซึมิมาตาเนบายบา
บายบายอาริกาโตโกไซมาสตา
ย